อยู่ริมน้ำทาน นั่งคอยหวานใจ แต่ไม่เห็นใคร ได้แต่เลี้ยวไป ฝักใฝ่สัมพันธ์ ต่างคนสัญญา จะมาทุกวัน เมื่อไกลสายัน ที่เรานัดกัน ผูกพันรักปอง กูกองเรียกเธอ อยู่ ชะเง้อละเมอ คอยมอง จะกูจะร้อง เสียงก้อง กลับมา อยู่ อยู่ กูเป็นสัญญา แต่ไม่เห็นมา ดังคำสัญญา ราเรา ราน
ได้ยินเสียงใคร กูให้สัญญาณ แววมาช้านานสุดฝั่งน้ำทาน ซาบซ่านหัวใจ อยู่ อยู่ กูกองร้องไป นั่นเธอหรือใคร เสียงไป ได้ยินหรือยัง ต่างกูตอบกัน ชวนรักรำพัน น่าฟัง แผ่วแผ่วไม่ดัง เห็นฟัง อยู่ไกล อยู่ กูตอบหวานใจ ห่างกันแสนไกล แต่สุขหัวใจ นั้นใกล้ชิดกัน
ไม่เอานะพี่ชาติ
ทำไมอ่ะขอหอมให้ชื่นใจหน่อยสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาพี่ชาติอายเขา
ทำไมอ่ะ อายอะไรอ่ะไม่อายอ่ะพี่หน้าด้าน อยากดูก็ดูไปเลยตามสบายเอางี้ถามจริงๆอยากให้หอมไหม ถ้าอยากให้หอมส่งเสียงหน่อย เอางั้นพี่จะหอมแล้วนะหอมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หอมไม่ได้ค่ะ
ทำไม
ก็พี่มีเมียแล้วว่ะ
อันนี้มีในสคริปต์ด้วยเหรอ ไม่มีนะ
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอะไรอ่ะเอาไส้ไหลด้วย
สวีทกันเกินออก
ไส้ไหลด้วย
เห็นไหม จนน้องไส้ไหลไปหมดพี่เซ่
ไส้ไส้ไหลด้วยอ่ะไม่เป็นไรพี่ถือให้อ่ะ
อ่ะปรบมือหน่อยใครชอบปรบมือหน่อย
ครับ
นะคะเมื่อกี้สนุกสนานแต่เบรกนี้นี่เปิดมาเพลงซึ้งๆเลยนะ
ใช่ค่ะเป็น
เป็นหวานนะเป็นหวานเลย
โอ้โหเพราะมากเลยนี่ข้างหลังเวทีนี่ยังชมกันเองเลยนะ
หวาน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันจะมันจะเป็นฉากแรกของของพวกเราเลยคือปกติแล้วถ้าเป็นละครหรือว่าหรือว่าเป็นเป็นภาพยนตร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วความรักระหว่างพระนางเนี่ยมักจะจบกันตอนท้าย
ใช่ ฉากเปิดตัว
ค่ะ
อันนี้คือเราจะเริ่มต้นกันด้วยความรักหวานซึ้งก่อนเลย
อ๋อก็คือจบเพลงนี้เดินออกได้
ใช่
ไม่ไม่
เลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้แบบนั้น
อ๋อ
หมายความว่าเราเริ่มต้นด้วยความรักกันก่อนเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยขอให้เหมือนเดิมมันคือเรื่องราวความรักระหว่างหนุ่มสาวที่พิสูจน์ความรักที่บริสุทธิ์ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคก็ตาม
อ๋อ ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วเพลงนี้ที่มาร้องเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นเพลงคู่ที่ได้รับความนิยมมากเลยเพราะว่าเป็นบทเพลงที่เพราะมากเหมือนแบบว่าเหมือนคำกรเลยมีสัมผัสนอกสัมผัสใน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
ต้องใช่ค่ะ
และโดยโดยเฉพาะมีท่อนแบบ
นี่คุณ รายการนี้น่าไปถึงเที่ยงคืน
คือ
น่ารักน่ารัก
มากเลย
ไอ้ฮุกฮุกฝึกร้องยากไหม
ปุ๊บปุ๊บ
ก็จริงๆก็ยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเออมันอาจจะเป็นคีย์ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะจะค่อนข้างเพราะถ้าอย่างอย่างน้องกรีนร้องอยู่ฮู้ฮู้จะ
เออ
ยู
เพราะ มันจะพอดี
อ่ะมัน
แต่ของผู้ชายก็
ใช่ผู้ชายจะต่ำหน่อย
มันก็เต็มที่มันก็จะอยู่ฮู้
อ๋อ
มันจะเบาๆหน่อย
แต่อันนั้นน่ะ
เล่นเล่นเล่น
ไม่ใช่ โอ้ยมันน่ารักเหลือเกิน
โอ้โหทำนายบรรยากาศซึ้งมากแล้ว
เออ
เล่นกันเขินไหมน้องกรีนเขินพี่ซีไหมเล่นฉากซึ้ง
ไม่เขินค่ะว่าพี่ซีมีเมียแล้วค่ะโอ้ยเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
โอ้ย
สนิทกันเราสนิทกันนะฮะเรา
ๆเออ
สนิทกันรู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
สนิทกันอยู่แล้วเราสนิทกัน ใช่ฮะ
น่ารักนะเชื่อว่าเป็นอีกฉากที่อยากให้ชมแล้วกันเพราะว่ามันเป็นฉากที่น่ารักเพลงพาไปอยู่แล้วแต่ว่าในการแสดงก็ส่งไปอีก
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะต้องติดตามนะคะ
ต้องติดตามครับต้องติดตามแน่นอนเลยนะฮะยังไงก็
ติดตามค่ะ ค่ะ
และในละครเพลงเรื่องนี้นะครับนอกจากคู่ของธงธงชาติแล้วก็น้ำตาลแล้วนะ
ครับ ธงชาติ น้ำตาล
ค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าในละครเรื่องขอให้เหมือนเดิมสุนทราภรณ์ The Musical เนี่ยยังมีอีกหนึ่งคู่ที่ให้ตามลุ้นกัน
ครับ
ใช่
ค่ะ
นั่นก็คือคู่ของน้องต้นและก็น้องหลิน
ค่ะ ใช่
อ่
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงนะจะสมหวังไหมหรือว่ายัง
า
ซึ้งมาก
ไง
อาจจะเคล้าน้ำตาก็ได้
บอกเลย
เออ
เออต้องไปดูกันนะฮะ
เอาอย่างนี้ไปดูเลยดีกว่าไหม
ไปดู
ไปดูนะฮะ
ไปดูเลยค่ะ
ครับเชิญครับ